Deal damage to opponents with a legendary weapon เราจะต้องใช้อาวุธระดับ Legendary ทำ damage ใส่ศัตรู ถ้าเพื่อนๆเล่นโหมดปกตินะคะ อย่างเช่น Battle Royale หรือว่า Zero Build เนี่ย มันก็จะเจออาวุธแบบสุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าใครที่เห็นโหมด Solid Gold มันขึ้นมาให้เล่นก็สามารถที่จะเข้าไปเล่นในโหมด Solid Gold ได้นะคะ เพราะว่าในโหมดนี้เนี่ย มันจะมีอาวุธที่เป็นระดับ Legendary ทุกอันเลย แต่ถ้าใครหาอาวุธระดับ Legendary หรือว่าสีส้มไม่ได้นะคะ ก็ให้เอาอาวุธอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็ไปที่ตู้อัปเกรดนะคะ เอ้ย อัปเกรด bench นะคะ หรือว่าโต๊ะอัปเกรด เพื่อนๆก็หาได้ที่ปั๊มน้ำมันนะคะ สัญลักษณ์มันจะขึ้นเป็นลูกศรขึ้น อันนี้วิธีการใช้ก็ถืออาวุธไว้ที่มือ แล้วก็ไปอัปเกรดได้เลยทำแบบซ้ายนะคะ เสร็จแล้วก็ไปหาศัตรูยิงค่ะ อันนี้เนี่ยไม่ได้ยากแต่ว่าเราอาจจะตายก่อนหรือว่ายิงยังไม่ครบก็ไม่ต้องซีเรียสไปนะคะ เพราะว่าเราสามารถที่จะมาทำสะสมสะสมไปเรื่อยๆได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้ทำในแบบ Single Match หรือว่าตาเดียวกันนะคะ อาวุธพร้อมคนพร้อมแล้วนะคะ ก็เข้าไปจัดได้เลยค่ะ ทีนี้เวลายิงก็พยายามยิงให้โดนหัวนะคะ เพราะว่ามันจะได้ได้ damage เยอะๆ หรือว่ายิงคนให้ล้มแล้วไปซ้ำก็ได้ค่ะ แต่ก็ต้องระวังนะคะ ระยะประชิดแบบนี้เขาเก็บอาวุธทองของทรายไปด้วย ไร้กาจจริงๆ